กินอาหารเช้าสุขภาพดีชีวิตยืนยาวสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนครับผมนายโจหน้าไฟหายได้ด้วยอาหารสุขภาพครับก็มาแบ่งปันความรู้ครับสาระดีๆกับเพื่อนๆอีกแล้วครับผมใครนะครับผมที่ไม่ค่อยได้ทานอาหารในมื้อเช้าครับถือว่าพลาดอย่างแรงเลยเพราะว่าการกินอาหารเช้านะครับในทุกๆวันครับมันจะทำให้เราสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเลยว่า กินอาหารเช้าในทุกๆวันแล้วมันจะช่วยให้ร่างกายสุขภาพดีในด้านอะไรกันบ้างครับเพื่อนๆก่อนที่จะไปฟังนะครับอยากจะให้เพื่อนๆครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ครับเพราะว่าความรู้สาระดีๆครับจะมีมาแบ่งปันกับเพื่อนๆในทุกๆครั้งเลยครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาฟังเลยว่ากินอาหารเช้าในทุกๆวันช่วยสุขภาพเราในด้านไหนมั่งครับเพื่อนๆ หนึ่ง ช่วยให้ความจำดีครับคิดงานหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆได้ดีมากๆเลยครับเพื่อนๆ การกินอาหารครับในทุกๆเช้าครับจะช่วยให้เราความจำดี มีการวิจัยพบว่าครับการกินอาหารเช้าครับมีส่วนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องการเรียนการทำงานการทำกิจกรรมต่างๆครับเพราะว่ามันทำให้ระบบความจำดีทักษะ การเรียนดีและก็อารมณ์ดีขึ้นครับ แต่ถ้านะครับใครไม่ได้กินอาหารเช้าครับก็จะทำให้มีสมาธิน้อย สมองก็ไม่ค่อยทำงานครับคิดอ่านทำอะไรก็ไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกับคนที่ทานอาหารในมื้อเช้าครับเพื่อนๆทุกคน สอง อารมณ์ดีครับเมื่อกินอาหารในทุกๆเช้าครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้กินอาหารทุกเช้าก็จะทำให้เรารู้สึกอารมณ์ไม่ดีได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าการทานอาหารเช้าครับ ร่างกายครับต้องย่อยสลายอาหารให้เป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดเรียกว่าน้ำตาลกลูโคสครับเพื่อใช้ในการ ส่งเสริมระบบการทำงานของร่างกายครับและสารอาหารที่มีน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลเนี่ยแหละเป็นส่วนประกอบครับให้เราครับมีอารมณ์แจ่มใสครับในการทำงานในการเรียนหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆให้มันลุล่วงไปได้ดีครับเพื่อนๆ สาม ช่วยในการควบคุมน้ำหนักได้ครับ อาหารเช้าครับช่วยควบคุมโรคอ้วนช่วยควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดีครับเพราะว่ามื้อดึกครับจนถึงในเช้าวันใหม่ครับเราอดอาหารมานานเกือบ สิบสอง ชั่วโมงครับและหากเราครับยิ่งไม่กินอาหารเช้าเข้าไปอีกก็จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำลงจนไปเพิ่มแนวโน้มการกินอาหาร ที่มีพลังงานและไขมันสูงในมื้อเที่ยงครับ ทำให้เป็นสาเหตุครับที่ทำให้เกิดน้ำหนักและโรคอ้วนหรือนะครับทำให้เราสั่งโดยที่ไม่ได้คิด เพราะว่าตอนนั้นเรากำลังหิวครับเพื่อนๆ สี่ ลดความเสี่ยงครับที่จะก่อให้เกิดโรคหัวใจครับ ผลการวิจัยครับจากสมาคมแพทย์โรคหัวใจครับพบว่าการกินอาหารเช้าครับ ทุกๆวันจะช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคเส้นเลือดสมองและก็โรคหัวใจได้ด้วยครับเพราะว่า ในตอนเช้าครับเลือดของเรามีความเข้มข้นสูงทำให้เส้นเลือดที่ส่งไปเลี้ยงสมองครับหรือว่าหัวใจครับอุดตันได้ถ้าเรากินอาหารเช้าเข้าไปครับจะช่วยลดระดับความเข้มข้นในเลือดให้จืดจางลงได้ครับเพื่อนๆจึงจำเป็นครับอาหารเช้าครับต้องกินให้ได้ทุกๆวันครับ ห้า ช่วยลดโอกาสเกิดโรคนิ่วครับเพื่อนๆ การไม่กินอาหารเช้าครับนานกว่า สิบสี่ ชั่วโมงครับจะทำให้เกิดคอเลสเตอรอลในถุงน้ำดีจับตัวกันนานครับ หากนะครับยิ่งนานๆครับก็จะทำให้การจับตัวนั้นกลายเป็นก้อนนิ่วแต่ถ้าเรากินอาหารเช้าเข้าไปครับมันจะไปกระตุ้นให้ตับนะครับปล่อยน้ำดีออกมาละลายคอเลสเตอรอลที่จับตัวกันเป็นก้อนอยู่ได้ครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราครับกินอาหารในทุกๆเช้าครับมันจะทำให้ตับของเราหลั่งน้ำดีออกมาได้ครับเพื่อนๆทุกคน หก ช่วยพัฒนาสมองครับก็เป็นสิ่งที่เรานะครับห้ามละเลยครับในการกินอาหารเช้าเลยครับเพื่อนๆสำหรับเด็กๆครับหรือว่า คนที่ต้อง กำลังเรียนหรือว่าคนชราต่างๆครับการอดอาหารเช้าครับเป็นประจำก็อาจจะส่งผลครับให้ร่างกายของเราได้รับสารอาหารไม่เพียงพอส่งผลให้ร่างกายของเราไม่แข็งแรงครับรวมถึงการเจริญเติบโตครับแล้วก็ยังส่งผลครับให้สติปัญญาทำให้การขาดสมาธิส่งผลเสียในระยะยาวอีกด้วยครับเพื่อนๆทุกคนจึงจำเป็นครับต้องทานอาหารเช้าในทุกๆเช้าเลยครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับผมคนที่นะครับไม่ค่อยได้ทานอาหารเช้าครับอยากจะแนะนำให้หันมาทานอาหารเช้าในทุกๆวันครับมันจะทำให้เรา สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงครับแล้วก็ทำให้ระบบกลไกในการทำงานของเรามีประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับเพื่อนๆและคราวหน้าครับผมก็จะมาแบ่งปันความรู้สาระดีๆอีกในครั้งต่อไปครับเพื่อนๆทุกคน